สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ กลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจนะครับ เอกหลักกลับมาอยู่ที่เกมลีกของฟุตบอลภายในของลีกยุโรปนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสองคู่นะครับในลีกใหญ่ทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันกับกันโชเซเรียอาอิตาลีอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ป เว็บกีฬาออนไลน์ที่ครบครันนะครับ มีให้เลือกสรรตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการ สามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ป กันได้ รับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์ถึงไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างโวล์ฟบวกเปิดบ้านพบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ โวล์ฟบวกฟอร์มการเล่นภาพรวมดูดีกว่านะครับ แท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์โอลิเวอร์ กาสเนอร์เนี่ยเกมรุกดุดันเข้าทำกันไวนะครับ แต่ผมมองครับว่าโวล์ฟบวกเนี่ยยังเป็นทีมที่เกมรับมีจุดเปราะนะครับ แบ็กสองฝั่งอย่างริเร่บาคูกับเชโรมลุซิยงเนี่ยเล่นเกมรับไม่ดีนะครับ และคู่เซนเตอร์อย่างแม็กซองราคัวจับคู่กับจอห์นบุ๊กก็ดูไม่ค่อยนิ่งสมาธิหลุดง่ายนะครับ วันนี้ครับเจอกับบอลที่เหนียวเนี่ยนะครับแพ้ยากอย่างแฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตเกมรุกอาจจะไม่ดุนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยาก ห้า เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็ทรงบอลแท็กติก สาม สี่ หนึ่ง ซ้อนครับของทางอาร์ดี้เชเทอร์เนี่ยเป็นทีมที่มิดฟิลด์คู่กลางแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลสามหน้ากำแพงนะครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับวบวกไปต่อ ศูนย์จุดสองห้า เชียร์สองหน้าของทางอินซีแดงนะครับมองว่าวันนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทาง ซาซูโอโรเปิดบ้านพบกับเบเนเวนโตนะครับคู่นี้กระแสหลายคนชอบทางเจ้าถิ่นนะครับเนโรแวร์ดี้เนื่องจากอันดับฟอร์มการเล่นดีกว่าแต่ช่วงหลังผมมองว่าซาซูโอโรเนี่ยเริ่มมีหลุดเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิมนะครับและว่ากันตามตรงเนี่ยเกมรุกมีเพียงแค่โดเมนิโกเบลาดี้ที่สามารถแบกทีมหวังผลได้วันนี้ครับเจอกับน้องใหม่เบเนเวนโตซึ่งผมมองว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นบอลที่มีทรงมากขึ้นเกมรุกดุดันนะครับแล้วก็เกมรับกับแดนกลางเนี่ยมีสมดุลมากขึ้นแล้วก็การเร่งโต้กลับเนี่ยหวังผลได้กำแพงครับเปิดมาให้ที่ซาซูโอโรเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งเมตรคู่นี้ครับผมมองว่าโอกาสที่ทางทีมเยือนจะเสียเต็มเป็นเรื่องยากมากเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกัดฟันเชียร์ทางซาซูอาเบเนเวนโตนะครับมองว่าจะมีโอกาสบุกมาเก็บหนึ่งแต้มกินเต็มได้มากกว่าเชียร์บอลรองเชียร์ทางเบเนเวนโตนะครับวันนี้ครับสองทีมคลิปนี้ฟุตบอลลีกใหญ่เชียร์บอลรองนะครับเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตและเชียร์เบเนเวนโตเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ บ